คน
เอาเอาหวานเคลือบข้างนอกนะถ้าหวานข้างในรักษายาก
เดี๋ยวขออนุญาตคุณหญิงแก้วอ่านข้อความนี้ได้ไหมตั้งแต่ตั้งแต่ part แรกและนิดนึงมีคนส่งข้อความข้อความเขาพูดรัวพูดผิดส่งข้อความเข้ามาเยอะมากคุณทวันรัตน์กีรติเสริมศิลป์บอกสวัสดีค่ะพี่แบมคนสวยสวัสดีค่ะแหมคุณทวันรัตน์นี่ก็สวยนะคะดูโปรไฟล์แล้ว
เออ สวัสดีค่ะ อืม
แล้วก็คุณแมงโก้แทงโก้บอกว่าเสน่ห์จันทร์อยู่ถนนวิทยุส่วนข้าวแช่ก็ของร้านรอยัลโอชาก็อร่อยขอบคุณมากค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
คุณบุญหลายกมลรัตน์บอกว่าฟังอยู่อยู่ครับด่านบางพลีสุขสวัสดิ์ขอบคุณมากค่ะคุณวิสคอฟฟี่บอกสวัสดีครับพี่แปมคุณแก้วสวัสดีจ้า
อืมขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็ คุณบงกฎบอกสวัสดีค่ะทักทายมาคุณโน้ตบอกใจครับ
ค่ะ อืม
พี่สาวคนสวยที่น่ารักทั้งสอง
นะ
แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนิดนึงขออ่านหน่อยจะได้ไม่ลืมเพราะว่าเป็นคนขี้ลืม
ค่ะ เหรอ
<laughs> อีกช่วงหนึ่งนี่ก็มีมานะบอกว่าคุณไพโรจน์บอกกำลังกลับบ้านครับแม่กลองฟังเพลินในรถอย่ามาอยู่เลยครับเดี๋ยวไม่สงบ
เอาตกลงนี่สองคนที่ห้ามไป
เดี๋ยวเถอะ
เขาอยู่กันดีๆ
เออเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวไปทำฟาร์มปั่นป่วน
เขาอยู่ของเขาสงบสงบ
อุ้ยช้าจังเลยอะบ้านอยู่แม่กลองเนาะ
เอ อ
นี่ก็เหมือนคุณผู้ฟังอืม
นี่นี่ มีคุณผู้ฟังส่งข้อความเข้ามาหนึ่งสี่ศูนย์สองพี่ฟังจากกัมพูชาชัดเจนดีครับว้า
ว้าวโหยขอบคุณมากเลยที่อยู่ไกลถึงกัมพูชายังคิดถึงเราสองคนขอบคุณมากๆเลย
ว ว้าวขอบคุณนะคะเออ อืม ค่ะ
เนาะอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบ
ปลื้มไหมปลื้มปลื้ม
ประทับใจปลื้มปลื้มใจอ่ะที่แบบอยู่ไกลแล้วก็ยัง
ค่ะ มันเกินจากปลื้มจะเป็นปริ่มแล้วใช่ไหม
แล้วก็นี่อ่านข้อความอีกนิดนึงนะ
เออ
คุณ คุณปานหรือว่าคุณพรแฮปปี้ริเวอร์บอกว่าป้าป้าจะไปเพชรเมื่อไหร่ผมอาสาขับรถให้เลยบอกล่วงหน้าจะลางานมารับใช้เลยครับโอ
อุ้้ย
ยน่ารักที่สุด
อืม
แล้วก็ไขข้อข้องใจของดิฉันที่สงสัยว่าบ้านเล็กๆที่ปากอ่าวเออในทะเลปากอ่าวนั้นมัน
ไอ้หลังๆนั่นน่ะเออ คืออะไร
คืออะไรจังใดวะ เขาคุณปาบอกว่ามันคือบ้านเล็กๆในทะเลปากอ่าวเป็นที่เพิงพักเล็กๆให้ชาวประมงพัก
อืม
หรือไว้รอปลารอสัตว์ทะเลเต็มแหเต็มอวน
อุ้ยถ้าลมแรงๆพัดไปมันจะอยู่ไหมเนี่ยหลังเล็กขนาดนั้นน่ะ
ลองไปอยู่ไหมอ่ะ
มาว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้ เป็นโฮมสเตย์
ไม่ไหวอ่ะ
คุณจินบอกว่าเราเราพูดถึงอาหารพื้นถิ่นเนาะคุณจินบอกว่าไม่เปื้อนแย่เหรอครับอาหารพื้นถิ่นทำไมไม่ทานอาหารบนโต๊ะโต๊ะถิ่น
อืม อ่ะจบยัง
จบ
อ่ะขอนิดนึงนะคะ
อืม
พี อาร์ จาก Nine Entertain ค่ะซึ่งเขาจะจัดงานมอบรางวัลกันนะคะรางวัลเกียรติยศที่ต้องบอกว่าหน้าม่านคุณภาพหลังม่านคุณธรรม
อืม
งานประกาศรางวัลเกียรติยศ Nine Entertain Award สองพันยี่สิบสี่ จะจัดวันพุธที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะคะที่พารากอนฮอลล์ชั้น ห้า สยามพารากอนนะคะเขาเน้นเลยนะต้องสยามพารากอน
ต้องสยามพารากอน
สยามพารากอน
ค่ะ
แล้วก็งานนี้เขาจัดมาตั้งแต่ปี สองพันแปด หรือว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ
สิบห้าปีที่แล้ว
มันมี ใช่มันมีอยู่หนึ่งรางวัลที่มาจากความรักของมหาชน
อืม
คือเปิดโอกาสให้โหวตทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็เว็บไซต์ nine entertain award
ค่ะ
เอ็มคอท ดอท เน็ต นะคะ โดยผลคะแนนโหวตจาก สอง ช่องทางนะคะ คือมันมี สอง ช่องทางก็คือโดย เอส เอ็ม เอส แล้วก็ Nine Entertain Award เอ็มคอท ดอท เน็ต
ค่ะ
สอง ช่องทางเท่านั้นนะคะ อันเนี้ย สอง ช่องทางเนี้ยรวมแล้วเนี่ยคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการสำรวจความคิดเห็นโดยสำนักโพลชื่อดัง เพื่อเป็นรางวัลของมหาชนจริงๆ
อืม เออ
โหวตจริง
จ้ะ
นะคะ และปีนี้พิเศษกว่าเดิมค่ะ เอาใจแฟนๆ กับกระแสคู่จิ้น ก็เลยเกิดรางวัลคู่จิ้นแห่งปีเพิ่มขึ้นมา จากเดิมเนี่ยขวัญใจมหาชนนะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็มีคู่จิ้นแห่งปีด้วยนะคะ
อืม
ถ้าขวัญใจมหาชนคุณอยากจะร่วมโหวตนะคะ เอ็ม หนึ่ง น้องเบลล่า
อ่า
น่ากดว่า ชอบ ส่วนตัวนะ ชอบน้องเบลล่า
ดิฉันก็ชอบ
เอ๊ะชอบไหม
ชอบ
ชอบไหมชอบมากเลย
และเรื่องราวของเขานี่เหมือนบุพเพสันนิวาสจริงๆ เหมือนพรหมลิขิต
โอ้ยตอนนี้ต้องอ่านนะ
ต้องอ่านต้องติดตามแล้วอีกคู่นึงนี่เดี๋ยวจะโหนี่ขอแทรกหน่อยได้ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
คือโดนตกไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้า เอ่อโอปป้าฮงกับน้องฝนที่อยู่เบลเยียม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมาเล่าอ่านให้จบก่อน
อ่า
เดี๋ยวมาเล่า
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวมาเล่า
เอ็ม หนึ่ง น้องเบลล่ารานี เอ็มสอง
อืม
คุณอิงฟ้าวราหะ เอ็มสาม
อืม
ฟรีนสโรชา เอ็ม สี่ แจมรัชตะ เอ็มห้า
อืม
จีสุดที่รัก
อืม
เอ็ม หก ไมกี้ปณิธาน นี่ก็กำลังดังเลยนะไมกี้เอ็ม
อืมอืม
เจ็ด นุนิว ชวริน
อืม
เอ็ม แปด พีพีกฤษ เอ็ม เก้า ไรอันกาดบัณฑิต
ค่ะ
ถ้าจะโหวตคู่จิ้น วาย หนึ่ง ชาลีกามิน วาย สอง ฝ้ายโยโกะ วาย สาม ฟรีนเบกกี้ วาย สี่ กลัฟจีน่า
อืม
วาย ห้า เก้า พีพี วาย หก หลิงออม
อืม
วาย เจ็ด นุกปาย
อืม
วาย แปด พีพี บิวกิน วาย เก้า ซี กับนุนิวนะคะ
อืม อืม
คุณส่งโหวตของคุณผ่าน เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่หกแปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วเขาให้โหวตได้กี่คู่
ก็นี่ไงก็ที่บอกไปทั้งหมดนะคุณจะโหวตคู่ไหนก็ได้ เออ
คู่เดียวหรือว่าหลายคู่ก็ได้
เขาได้หลายคู่ก็ได้
อ๋อโอเค เพราะว่าเนี่ยดิฉันคิดไว้แล้วสองคู่
นะ มันจะโหวตได้นะ คุณชอบคู่ไหน
แหม
แหละ
ชาลีกามิน แหม
นั่นไง
แล้วก็เบลล่า
ไปเอฟเขาละสิ
โดนตกไปเรียบร้อย
โดนตกไปแล้ว เออ หรือคุณจะโหวตผ่านเว็บไซต์นะคะ ใน entertain award dot m c o t dot net
อืม
หมดเขต สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ
อุ้ยยังมีเวลา
ใช่ ปิดรับโหวต ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที
เออ ตั้งนาฬิกาไว้เลยอืม
และ ใช่ จะประกาศผลอย่างยิ่งใหญ่ในงาน Nine Entertain Award สองพันยี่สิบสี่
ค่ะ
ช่อง เก้า กฎหมายเลข สามสิบ ถ่ายทอดจากสยามพารากอน สิบสอง มิถุนายนนี้ค่ะ
อ
เออ งานเขายิ่งใหญ่เลยนะคุณ
ื ม เยี่ยมมาก
คราวนี้แบบ โอ้ยตายแล้วจะโหวตใครดีนี่เยอะแยะไปหมด
ใน part ที่สาม
อะไรนะ อ๋อ อันนี้นี่นี่เขาบอกบอกว่าป้าแก้วครับ
น้อง ฮะ
พายุมาชาวประมงก็ไม่ออกทะเลนะสิครับ ไม่พี่หมายถึงว่าบ้านที่ตั้งอยู่อ่ะ
อืมอืม
มันเป็นกระต๊อบเล็กๆอ่ะ
อืมอืม
ที่อยู่ตรงเขาเรียกอะไรนะ ในทะเลด้วยนะอยู่ปากอ่าว
เออปากอ่าวเออ หลังเล็กๆเล็กปัก
คือ มันปักลงไปอ่ะ แล้วถ้าลมพายุมันพัดแรงๆ อยู่ปะ บ้านนั้นจะอยู่ปะ
เอางี้เดี๋ยวเราไปถามเขาไปด้วยกัน
แต่ไม่ไม่ไปอยู่ในบ้านนะ
ไปลองไปนอนพักดูชวนเขาไปนอนพัก
เออ
คือคนเราต้องพิสูจน์ไง
ค่ะ
เดี๋ยวมันถึงจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังได้ชัดเจนว่าเอ้ยบ้านมันแข็งแรงทนทานถึงจะปักอยู่ในเลนตรงปากอ่าวนะ
เออ อ่าอ่า
เป็นบ้านหลังเล็ก แต่เวลามีลมแรงๆเนี่ย
ค่ะ อ่า
สองคนกระเด็นไปก่อน <laughs> บ้านยังอยู่ เดี๋ยวขออ่านข้อความนะคะ น้องคุณสิริคุณอันนี้พาร์ทที่สามแล้วก็ใกล้เวลาที่ฉันต้องกลับไปบ้านไปทำภารกิจอื่นแล้ว
ค่ะ อืม
น้องคุณซิสคุณบอกสวัสดีค่ะคุณป้าทั้งสอง
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องสายรุ้งบอกรายงานตัวค่ะ คุณพี่ที่น่ารักทั้งสองคนคิดถึงค่ะเช่นกัน อืม น้องสายรุ้ง อ่ะ จัดไป
อะไรล่ะ
อ่ะ
อ้าว
เรื่อง
<laughs> มาเรื่องทุเรียนมีคุณผู้ฟังส่งข้อความเข้ามาบอกว่าถ้าเมืองไทยทุเรียนมันแพงโลตั้งร้อยแปดสิบเนี่ย
อืม
เชิญไปกินทุเรียนป่าอินโดนีเซียเกาะบอร์เนียวหล่นตามป่ากินฟรีตลอดทางมันอร่อยเหมือนทุเรียนไทยหรือเปล่าล่ะ
โอ้โห <laughs>
คืออย่างนี้ตอนเคยไปมาเลเซียอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ทางทางขึ้นไปอ่ะ
มูซานคิง อ่า
มันเป็นทุเรียนป่า
อืมอืม
คือมันก็ร่วงเงี้ยคุณจะเก็บกินก็ได้แต่พอไปกินในเมืองอ่ะที่เขาเอามาวางขายมันไม่อร่อยนะ
อืม ทีนี้ถ้าเราจะไปป่านี่นะ เราก็จะต้องพกมีดไปด้วย
อืม
ไปปอกทุเรียน คือ เพราะว่าเราไม่สามารถแงะทุเรียนได้ด้วยมือเปล่า
เอออ๋อเมื่อกี้คุณจะเตือนไงเรื่องทุเรียนอ่ะคุณบอกว่าให้เตือนอะไรนะ
อ๋อคืองี้
เออ
ช่วงนี้เนี่ย ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องทุเรียนนี่เราจะเชยมากๆมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไปหาเรื่องราวของทุเรียนมาฝากคุณผู้ฟัง
ค่ะ อืม อืม
บอกว่าตอนนี้ที่ตลาดสี่มุมเมืองอ่ะเขามีอะไรนะ
ก็มีงานเทศกาลค่ะทุเรียนเอ็กซ์โป
อืม
สี่มุมเมือง
อ่า
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้
ค่ะ
ปักหมุดไปเลยตลาดทุเรียนของสี่มุมเมืองนะคุณผู้ฟังมันมีอย่างนี้มันมีนาทีทองอันนี้ต้องเน้นนะ
อืม อืม
นาทีทองขายแกะแล้วด้วยนะพูละห้าบาท
เออ
นาทีทองลูกละเก้าสิบเก้าบาท
เออ
เฮ้ยมันน่าสนแต่นาทีทองตอนไหนอะ
อืมอืม
เราไม่เคยไปนะ
เออ
คือน่าสนใจมากคุณผู้ฟัง
น่าสนใจ ก็ถ้าใครอยากทานทุเรียนในราคาส่งไปเลยที่ตลาดสี่มุมเมืองตอนนี้เขามีการจัดงานอยู่ก็น้องที่ส่งข่าวมาน้องเล็กเนาะน้องเล็ก
เออ ค่ะ อืม อืม
<coughs> เขาบอกว่าถ้าจะพาทัวร์จัดทัวร์ไปกินทุเรียน
อืม
ก็ได้ที่นี่ เพราะว่าตอนนี้ทุเรียนกำลังออกเยอะมาก แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ปีนี้เขาบอกทุเรียนออกน้อยเพราะเนื่องด้วยสภาพอากาศซึ่งมันร้อนจัดนู่นนี่นั่นหลายเออพายุอีก
อืมมันร้อนจัด พายุอีก เห็นไหมที่เราเห็นข่าวอะสงสารเจ้าของสวนมากเลยอะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็อีกสวนหนึ่งอันนี้ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะ แล้วก็อีกสวนหนึ่งเนี่ยเมื่อเช้าผ่านตาแวบๆเขาบอกว่าชื่อสวนเย็นฤดี
อืม
อยู่ทางฝั่งธนนะ
อืม
เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมา
ค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นทุเรียนที่รู้สึกเขาจะปลูกเอง สนนราคากิโลกรัมละ
อ่า
สองร้อยสี่สิบ
อ่า
บาท
ค่ะ
แต่ว่าที่เมืองทองธานี เอ้ยไม่ใช่เมืองทองธานี พูดถึงงานว่าวไปนู่นแต่ว่าที่ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยมันก็มีหลากหลายราคา
เดี๋ยว คือ เออ
มีทั้งตั้งแต่ร้อยกว่าบาทขึ้นไปจนกระทั่งเออถึงสองอืม
ถูก ก็นี่ไงที่ที่บอกว่ามันมีนาทีทองเริ่มต้นพูละห้าบาททุเรียนลูกละเก้าสิบเก้าบาทและเมื่อซื้อทุเรียนในงานครบ
อ่า ค่ะ
ห้าร้อย บาท
อืม
เขาจะแจกคูปองเงินสด ห้าสิบ บาท เพื่อใช้เป็นส่วนลดเมื่อซื้อทุเรียนครั้งต่อไปด้วยนะเขาบอกมีโปรโมชั่นมากมายเออ
อืม ลดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อ ห้าร้อย บาทได้บัตร ห้าสิบ บาท
อ๋อ นี่ไง นี่ไง บอกแล้วนาทีทอง แหม ดิฉันกำลังสนใจเรื่องเวลา ร้าน ร้าน อ่า เขาบอกว่านาทีทองนะ ร้านทุเรียนวิการดาเนี่ย นาทีทองเนี่ย มาก่อนรับสิทธิ์ก่อน บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น อ่า เป็นทุเรียนหมอนทองเกรดพรีเมียม
โอ้นี่
เนียนนุ่มแกะพร้อมทานเพียงกิโลละ
อืม
เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
อืม
เจ๊มณีมุก ทุเรียนเนี่ยซื้อครบ สามพัน บาท ลดเพิ่มทันที เก้าสิบเก้า บาท
อืม
แล้วก็ร้านวัชริยาพร ซื้อครบ สองพัน บาท ลดเพิ่มทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือโปรโมชั่นของแต่ละร้านที่มาออกร้านในสี่มุมเมืองนะ
อืม
คุณผู้ฟังจะหมดไหมเนี่ย ร้านซับอะไรเนี่ย ร้านซับลูกจันทร์ซื้อครบ
อืม
สี่พัน รับฟรีทันทีทุเรียนหนึ่งลูก
โอ้โฮ
โอ้ ร้านทุเรียนโชคหนุนนำซื้อครบ ห้าพัน ลดเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้โห โปรโมชั่นแข่งกันเลยนะ
อืม ค่ะ
แล้ว แล้วแต่คุณน่ะชอบร้านไหนไปดูกัน
อืมๆ อืม
โปรโมชั่นของแต่ละร้านด้วย
อยากทานของถูกของดี ทุเรียนถูกทุเรียนดี
โอ้ยมีก้านยาวด้วย
<coughs> อืม
มีก้านยาวด้วยลูกสวยมากเลย
เหรอ
อุ้ยอะ อุ้ยอะโอ้อะ
อืม
สำหรับคนชอบกินดิฉันไม่กิน
แล้วก็อยากบอกคุณผู้ฟังนะ ก็ด้วยความรักอยากบอกคุณฟังนิดนึงว่า
<laughs> อืม
ตอนนี้มันใน ใน Facebook ในเพจต่างๆเนี่ยมันจะมีมิจฉาชีพเนี่ยเยอะมาก และช่วงนี้เป็นช่วงทุเรียนเนี่ย
เออ
บางทีพวกนี้ไปเอารูปทุเรียนที่แกะแล้วสวยๆมาโพสต์ แล้วก็ขายราคาถูกแกะแล้วกิโลกรัมละสามร้อยบาท
ค่ะ
มันไม่มีของถูกและดีมันไม่มีในโลก
อืม อื
คนก็แห่เข้าไปจองซื้อสองโลนะ
ม
เออคิดห้าร้อยบาท
อืม
ส่งฟรีแห่กันจอง โอ้โห เรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ อ่า ตาหูแหกเลยอ่ะ
ค่ะ ก็มันถูกไง
โอนตังกันไป โอนกันไป ปรากฏว่า
ไม่ได้เลย
มิจฉาชีพ พอโอนเสร็จบล็อก
มิดอ่ะ
โอนเสร็จบล็อก
อืม
แล้วก็จะไปร้องเรียนใครล่ะ มันทุเรียนทิพย์ไง
นั่นแหละ
จริงๆ แล้วก็มันก็เปลี่ยนชื่อเพจอันเนี้ยจาก
โอ้แย่จังเลย
คุณต้องไปกดดูก่อน เพราะฉะนั้นคุณอ้ย่าไปเชื่อ
โอ ใช่
ถ้าไม่มีคลิปให้ดูหรือบางทีก็ไปเอาคลิป
คลิปไปเอาของคนอื่นมาก็ได้
เออของคนอื่นก็ได้ คุณอย่าไปเชื่อเลย ใน ใน ในเพจเนี่ย
เดี๋ยวนี้รีวิวยังเชื่อไม่ได้เลยอ่ะ
วิธีเออ คุณต้องเช็คให้แน่ใจ ถ้าเป็นรูปแบบว่าทุเรียนที่แกะแล้วมาโน่นนี่นะมีรูปเฉยๆนะ
อืม
คุณอย่าไปเชื่อเลย
ค่ะ
ตอนนี้ใน Facebook เนี่ย มีมิจฉาชีพเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องขาย
จริง
ตอนนี้ฮิตก็ทุเรียน อันหน้าไหนฮิตก็มาแล้วเออเรื่องทุเรียน
เออ แล้วก็เรื่องของพวกแก๊งขอทั้งหลาย ตอนนี้เนี่ยตำรวจออกมาเตือนแล้วไงเจ๊บอ่กว่าห้ามกดห้ามกรอก
แล้วก็เนี่ย ใช อืม
ห้ามโหลด
ห้ามทุกอย่าง
ห้ามโหลด
อืม
ห้ามกด ห้ามกรอก แล้วก็ห้ามโหลดด้วยคือไม่ต้องกดลิงก์ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น
ทุกอย่าง เออ
มันจะหลอกเป็นหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้คือมันเยอะมาก
ใช่ใช่เลยเรามาอ่านคุณหญิงแก้วมาอ่านข้อความนิดนึง
โหน่ากลัวมาก จ้ะ
คุณปางเขาบอกว่าป้าแก้วครับพายุมาชาวประมงก็ไม่ออกทะเล
ค่ะ จ้ะ
อืม
ไม่แล้วเขาก็บอกว่าไอ้ที่เราว่ากันเนี่ยเขาให้เช่านอนตกปลาครับ
อ่า <laughs> จริงเหรอ
เขาเรียกว่าขนำใช้เป็นที่นั่งนอนเวลาไปหาปลา
เหรอ
แล้วก็บ้านเขาแข็งแรงนะครับไอ้หลังเล็กๆเนี่ยผมผ่านไปมายี่สิบกว่าปีแล้วยังไม่เห็นความเสียหายขอบคุณค่ะ
อืม อ๋อคุณน้องเป็นสาวเมืองเพชรอำเภออะไรเอ่ยคุณปาน
เออ
อืม
ป้าแก้วป้าแก้วเราสองคนเหมือนกันเป๊ะคือไม่ฉันทุสตาดี้ <laughs> ค่ะ
แล้วก็พี่เขียวพี่เขียวบอกว่าอ่า
พี่เขียวถามมาบอกว่าที่ที่โหวตกันเนี่ยคู่จิ้นเนี่ย
อืม อืม
ทำไมไม่มีพี่จองกับพี่คัลแลนให้โหวตล่ะคะ
อื
ฟินคู่พี่น้องคู่นี้ค่ะ
ม อืมอืม
เออนะนี่น่าจะเป็นคนไทยป่ะนี่เฉพาะดาราไทยไหมอ่ะ
น่า เดี๋ยวนะ
ไม่แน่ใจนะคะแต่นี่เขาเขากดมา
อ๋อจองพี่จองพี่คัลแลนที่เขาเป็นหนุ่มเกาหลีไงอ่า
ใช่ใช่หนุ่มเกาหลีอันนี้คือโหวตดาราศิลปินเรานะ entertain
ใช่ ใช่ อืม
หน้าม่านคุณภาพหลังม่านคุณธรรมคือตรวจสอบได้อะไรแบบนี้ไงนะคะ
อืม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 ค่ะ
เขาบอกว่าทุเรียนอ่อนยังมีอยู่ครับแจ้งตำรวจได้เลย
เยอะมาก
ถูกและดีมีที่ฟู้ดแลนด์ครับ
แล้วก็ที่ระยองก็หลายสวนเลยนะที่จัดบุฟเฟ่ทุเรียนไม่ว่าจะเป็นสวนสุภัทราแลนด์แล้วก็สวนละไม
อืม อืม
แล้วก็ในหลายที่เลยที่เราที่เราเอ่อได้คุ้นเคยชื่อกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าบางที่บางสวนที่จัดบุฟเฟ่นะจะบอกให้คุณผู้ฟังบุฟเฟ่ทุเรียนเนี่ยไม่ใช่ไปถึงให้เรากินทุเรียนอย่างเดียวนะ
อืมอืม
บางสวนก็แบบ
เขามีขนมจีนก่อน
<laughs> บาง
เขาจะปักหลักข้างนอกก่อนกินไปก่อนเลยอิ่มแล้วไปถึงไปเจอทุเรียน
เออดิฉันเคยไป ใช่ดิฉันเคยไปแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อนะเพราะว่ามันผ่านไปแล้วแต่จะเล่าให้ฟังว่าพอไปสถานีแรกด่านแรกอ่ะเขาก็จะมีขนมจีนให้ทานก่อนไอ้ด้วยความหิวเนาะ
เออ
<laughs> ซัดซะ
แล้ว เออ
แล้วก็มีขนมนะขนมกินนะ
เออพอไปถึงทุเรียนไม่ไหวอ่ะ
แล้วก็ ไม่ แล้วก็มีเงาะมาก่อนให้ล้างปาก
มังคุดเออนะกว่าจะถึงทุเรียน
พอไปถึงทุเรียนออกมาโหรู้สึกกินได้พู <laughs> พูสองพูนี่ก็แบบว่า
จุกแล้วว่าเออนะคะ
จุกแล้วว่าไม่ไหวอะกลัวขับรถไม่ไหว
จ้ะเดี๋ยวหลับนิดนึงทิ้งท้ายคุณผู้ฟัง
เออเดี๋ยวหลับอืม ค่ะ
ถ้ามีลูกเล็กๆเพิ่งจะเปิดเทอมด้วยนะถ้าจะพาไปเที่ยวเทศกาลว่าวนะคะเขาบอกว่าว้าวมากเลยนับร้อยตัวดิฉันมองภาพว่าวเนี่ยนึกว่าเป็นบอลลูน
เออ
อ่ามันเหมือนบอลลูนเลยอะแต่มันน่ารักมากสีสันนะคะคือเขาบอกเป็นเทศกาลว่าวถุงลมนานาชาติ
อ่ะ
คือมันไม่ได้เป็นแค่ว่าวปักเป้าจุฬาธรรมดาหรือว่าว่าวงูหางยาวๆมันเป็นหุ่น
ค่ะ เออ อืม
มันเป็นพองลมอะ
อืมอืม
เบาๆแล้วก็ขึ้นไปลอยอยู่ข้างบนใส่แก๊สเข้าไปมันน่ารักมาก
ค่ะ
มีทั้ง Lion King มีตะภาพมีปลาฉลามโอ้โหน่าเอ็นดูมากมีนกแก้วมาคอด้วยนะคุณผู้ฟังเขาบอกว่า ริมทะเลสาบเมืองทองเนี่ยว่าวกว่า ร้อยตัวเลยทีเดียวที่มาโชว์กันจะมีวันนี้วันพรุ่งนี้ใช่ไหมวันนี้วันที่สิบแปดใช่ไหมเขามีจนถึงวันที่สิบเก้าคือวันพรุ่งนี้คุณผู้ฟัง
ค่ะ พรุ่งนี้อือฮึ
เทศกาลว่าวถุงลมนานาชาตินะคะจัดมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
อืม ค่ะ
ก็บนพื้นที่ สามพัน ตารางเมตรริมทะเลสาบเมืองทองธานีนะคะไปดูเลย Kite on the Lake นะคะน่ารักมากสวยมากสีสันตะกรานตาอืมนะ
แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงบุฟเฟ่ทุเรียนเนาะนึกขึ้นได้อีกที่หนึ่ง
อะไร จ้ะ อืม
ใบหยกอันนี้เนี่ยจัดทุกปี
อืมใช่ใช่ใช่เขามีทุกปีอยู่แล้วนะ
ที่ใบหยกอืมที่ใบหยก ใช่แล้วก็ของใบหยกนี่เขาก็จะมีถึงวันที่เอ่อ
ถึงวันที่อะไร
สิบเก้า
อ๋อเหรอแค่วันที่สิบเก้าพรุ่งนี้สุดท้ายแล้ว
พรุ่งนี้ ใช่
โอ้โห
นึกขึ้นได้ก็เลยไปเปิดดู
คุณไปเบียดกับอะไรนักท่องเที่ยวจีนเหอะ
อืม แต่ว่าราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
แต่เขาว่าคุ้มนะ
คุ้มคุ้มมาก
มันมีหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่ทำจากทุเรียนคุณผู้ฟังเออ
ใช่ ใช่ใช่ใช่คุ้มกว่าส่วนของ
อ่ะ
Greyhound ปีนี้ไม่จัด
เอาไม่จัดเหรอไม่น่าเงียบมาก
แต่แต่ว่าแต่ว่าเปลี่ยนธุรกิจจากจัดงาน
ทุเรียน
ทุเรียนไปทำทุเรียนส่งออกโอ
ว้าวเอ้อนะค่ะคุณพ่อ
ว้าวเนาะ คุณปานบอกว่า
คุณแพ่เออคุณแพ่คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณน้องของน้องอ้อยเป็นคนอำเภอบางจาน
อำเภอบางจานเหรอ
คุณแพ่ เออบางจานเออ
เป็นไงอ่ะ
ก็บางจานไง
มีเหรอ
ไม่มีแล้วก็จะบอกได้เหรอเจ๊อำเภอบางจาน
ตำบล
เออ
ตำบลบางจานอำเภอเมืองเพชรบุรีฉันก็งงอำเภอบางจาน
เออ มีเหรอ
คือจริงๆแล้วเรื่องที่ฉันไปเพชรบุรีไม่ได้จบแค่ร้านยุ้งเกลือนะ
จ้ะ
ร้านยุ้งเกลือเนี่ยเป็นสถานีแรกคือสถานีเค็ม
อืม
มันยังมีสถานีเปรี้ยวสถานีหวานแล้วก็ยังมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่น่าสนใจในการเจาะลึกเพชรบุรีเดี๋ยวเสาร์หน้าเราจะมาเล่ากันต่อ
เออ แสดงว่า รู้แล้ว สถานีเปรี้ยวอย่างที่คุณปานว่าใช่ไหมวังมะนาว
อุ้ยเยอะ นี่สถานีเปรี้ยวที่เพชรบุรีเนี่ยเยอะมาก
เหรอจริงเหรอ
จริง
นั้นเจอแต่สถานีหวานนะ
จริงสถานีหวานก็ที่ไปมาเนี่ยโหแบบตะลึงตึงตึงเลยตะลึงตึงตึงเลยเล่าเป็นเดือนก็ไม่จบเพชรบุรี
อืม จ้า
จะพูดให้ฟัง
โอเค
แล้วก็เสาร์หน้ามาพบกันเราจะเล่าถึงสถานีเปรี้ยวนะคะสำหรับเสาร์นี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
กิน เที่ยว ช้อป ดำเนินรายการโดยกิ่งแก้วเภตราและฐิตภาทรงเผ่า
สนับสนุนโดย
น้ำมันหล่อลื่นเกรดพรีเมียม บางจากฟิลิโอ มาตรฐานสูงสุดของ เอ พี ไอ ปกป้อง